สวัสดีค่ะ วันนี้มีตำแหน่งงานใหม่ๆมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ โดยน้องพลอยและ JobsLis เพื่อนคนหางานค่ะ ในยุคโควิด-19 แบบนี้ แม้จะลำบากกันสักหน่อยนะคะ แต่ก็อยากขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ โดยตำแหน่งที่จะพูดวันนี้ เป็นตำแหน่งที่กำลังเปิดรับสมัครของบริษัทพรปิยชาญโลจิสติกส์จำกัดนะคะ เป็นบริษัทผู้ให้บริการขนส่งขนถ่ายสินค้าทางน้ำในประเทศและภูมิภาคเอเชีย ที่มีการจัดการเป็นเลิศด้านการบริการและมีมาตรฐานระดับสากลค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สวัสดิการดีกว่านะคะ มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีตรวจสุขภาพประจำปี มีเงินช่วยเหลืองานฌาปนกิจ พวงหรีด มีเงินช่วยเหลืองานบวช มีสวัสดิการเยี่ยมไข้ มีสวัสดิการเงินกู้ยืมบ้าน ธนาคารธอส.ดอกเบี้ยต่ำ มีกิจกรรมกีฬาสี ปีใหม่ ท่องเที่ยวค่ะ ตำแหน่งที่เปิดรับอยู่ตอนนี้นะคะ คือเจ้าหน้าที่การเงินอาวุโสค่ะ ประจำสำนักงานศุภาลัยนะคะ เปิดด้วยกัน 1 อัตรานะคะ รายละเอียดและหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ 1 เลย วางแผน Cash Flow ค่ะ และควบคุมการประมาณการยอดเงินที่คาดว่าจะเรียกเก็บได้ และประมาณการยอดเงินที่คาดว่าจะจ่ายออกในแต่ละสัปดาห์ต่อเดือนค่ะ 2 ตรวจสอบรายงานสรุปยอดลูกหนี้คงค้างและลูกหนี้ติดปัญหาในแต่ละวัน 3 ตรวจสอบและควบคุมการบันทึกรายละเอียดการออกเช็ค การจัดทำเช็คกับชุดใบสำคัญจ่ายนะคะ 4 ค่ะ ตรวจสอบเอกสารสั่งจ่ายเจ้าหนี้ 5 ตรวจสอบและควบคุมติดตามการกระทบยอดเงินที่เข้าและออกจากบัญชีให้ถูกต้องครบถ้วน 6 ตรวจสอบและควบคุมติดตามการจัดทำสรุปการรับเงินให้ถูกต้องตรงใบนำฝากเงินค่ะ คุณสมบัตินะคะที่ต้องมีเลย จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง เป็นเพศชายหรือหญิงก็ได้ค่ะ อายุ 30 ปีขึ้นไป มีประสบการณ์ในด้านการเงินมากกว่า 5 ปีขึ้นไป สามารถจัดทำ Cash Flow ได้ค่ะ ถ้าหากทุกคนสนใจสมัครงานตำแหน่งนี้ สามารถกดสมัครออนไลน์ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือสามารถสมัครด้วยตนเองได้ตามที่อยู่บริษัทที่อยู่ในลิงก์ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ยังมองหาตำแหน่งอื่นๆอยู่ สามารถเข้าไปดูคลิปอัปเดตประกาศงานทุกวันได้ที่ช่องทาง Facebook เว็บไซต์ และ YouTube โดย search คำว่า JobsLis นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโอกาสให้ทุกคนที่สนใจสมัครงานได้มีงานทำกันนะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามเวลามีตำแหน่งงานใหม่ๆเข้ามานะคะ